蹴散らせ。
散開しろ。
踏み鳴らせ。
เบื่อแล้วตัวละครนิสัยดี ครั้งนี้ขอลองเป็นนางร้าย The Great Villainess Strategy of Lily เกมวางแผนการรบ Turn-Based เน้นเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น ที่มีบทสนทนาสุดปั่น โดยเราจะรับบทเป็น 2 ตัวเอก คือดัชเชล สกาเลตอดีตขุนนางที่ถูกใส่ร้ายว่าลอบสังหารกษัตริย์ และถูกประหารแต่รอดมาได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง และลิลลี่ เด็กสาวปริศนาที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำยุคอย่างเรือบินสตรีมมิ่ง ซึ่งทั้งสองต้องร่วมมือกันวางแผนปฏิวัติ โดยการค่อยๆโค่นล้มหัวเมืองต่างๆ เพื่อหาพรรคพวกมาเข้าร่วมขบวนการ โดยมีเครื่องมือสำคัญคือเรือบินสตรีมมิ่งที่สามารถใช้ชักจูงผู้คน หลอกล่อกองทหาร ถ่ายทอดสดการปฏิวัติ และจับตัวละครต่างๆ มาเข้าร่วมทีม เพื่อถูกจารึกไว้ในฐานะ นางร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยระบบการเล่นบนแผนที่จะแบ่งออกเป็น 3 turn คือ 1. กำหนดจุดหมายของเรือบิน แล้วเลือกว่าจะ stream เพื่อหลอกล่อทหาร หยุด stream เพื่อให้คนลงแดง แล้ว save พลังงานไว้สำหรับรอบต่อๆไป หรือถ่ายทอดสดการจับกุมตัวหัวหน้าของฝ่ายรัฐ ถัดมาจะเป็น turn ของศัตรูที่จะเคลื่อนไหวเพื่อยึดคืนพื้นที่ หรือติดทีวีงอมแงมไม่ยอมไปไหน และสุดท้าย turn ของเรา ที่จะสามารถเลือกได้ว่า จะส่งตัวละครแต่ละตัวไปที่พื้นที่ไหน เพื่อขยายอาณาเขตและสร้างเส้นทางลำเลียงกำลังพล เพิ่มพื้นที่ถ่ายทอดสด และเก็บเลเวลจากการต่อสู้ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่ชอบสั่งการเอง หรืออยากเล่นแบบเร็วๆ เกมนี้ก็จะมีการต่อสู้ 2 รูปแบบด้วยกัน คือการเข้าต่อสู้แบบคำนวณอัตโนมัติ หรือเข้าไปสั่งการสู้รบด้วยตัวเอง โดยที่แต่ละการต่อสู้จะมีด้วยกัน 3 ตา หากไม่สามารถกำจัดศัตรูให้หมดได้ ก็จะถือว่าการบุกยึดพื้นที่ของเรานั้นไม่สำเร็จ แต่ในทางกลับกัน ถ้าฝ่ายศัตรูไม่สามารถกำจัดเราได้ใน 3 ตา ก็จะถือว่าเราป้องกันได้สำเร็จเช่นกัน และอย่างที่บอกครับ เกมนี้มีตัวเอก 2 คน ดังนั้นถ้าตัวใดตัวหนึ่งเลือดหมดตัวพ่ายแพ้ไปในการต่อสู้ ก็จะถือว่าเกมจบลงในทันที และเข้าสู่หน้าโหลดเกมสุดปั่น Dead End Theater ที่ทั้งสองตัวละครจะมาพูดคุยกันแบบทะลุมิติที่ 4 เหมือนกับรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นตัวละครในเกมซะอย่างนั้น นับได้ว่า The Great Villainess Strategy of Lily เป็นเกมที่มีเนื้อหาน่าสนใจ ตัวละครออกแบบมาได้อย่างเป็นเอกลักษณ์ และมีเพลงประกอบที่ช่วยขับดัน gameplay ได้อย่างยอดเยี่ยม รวมทั้ง gameplay ที่ไม่ได้ง่ายดายนัก ตามสไตล์ของเกมแนววางแผนการรบ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการท้าทายความสามารถในการวางแผน พร้อมกับเสพเนื้อเรื่องไปแบบเข้มๆนั่นเอง ตัวเกมเต็มมีแผนจะวางจำหน่ายในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 แต่สำหรับใครที่อยากจะลองเอามาเล่นดูก่อน ก็สามารถโหลด demo ได้ผ่านทางช่องทาง Steam เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นนางร้ายก็น่าสนุกดีเหมือนกันใช่ไหม ขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
攻撃は緩急だ。